การศึกษาของ ที ดี อาร์ ไอ หากไทยเปลี่ยนการกำหนดราคาเนื้อน้ำมันจากเดิมที่อ้างอิงตลาดสิงคโปร์เปลี่ยนมาเป็นระบบ Cost Plus ที่กำหนดราคาตามต้นทุนการผลิตจริงณโรงกลั่นไทย ราคาน้ำมันในไทยจะถูกลงได้กว่า หนึ่ง บาทต่อลิตรเลยทีเดียว แต่ถึงจะเปลี่ยนวิธีการคิดราคาเนื้อน้ำมันจะทำให้ราคาน้ำมันในไทยถูกลงได้จริง แต่แนวคิดนี้ก็ยังมีช่องโหว่อยู่หลายข้อ ข้อแรกคือการกำหนดราคาน้ำมันตามต้นทุนจริงทำได้ยาก เนื่องจากต้นทุนการผลิตของโรงกลั่นแต่ละแห่งไม่เท่ากัน และปัจจุบันยังไม่มีกลไกในการกำหนดราคากลางในประเทศที่มีประสิทธิภาพ ข้อ สอง คือการที่ราคาลดต่ำลง อาจทำให้ผู้ผลิตขาดแรงจูงใจในการผลิต หรือเลือกที่จะส่งออกน้ำมันราคาถูกไปค้ากำไรในต่างประเทศ มากกว่าขายให้ผู้ค้าในประเทศ หากไม่มีการบังคับการกำหนดโควต้าการส่งออกของโรงกลั่น ข้อ สาม คือราคาน้ำมันกลั่นในไทยอาจสูงกว่าสิงคโปร์ได้ เพราะสิงคโปร์มีกำลังในการกลั่นมากกว่า ทำให้ต้นทุนในการผลิตต่ำกว่า และไม่ต้องสำรองน้ำมัน รวมถึงมีความยืดหยุ่นในการผลิตมากกว่า